วันนี้ไม่ต้องเปิดแฟลชแล้วนะพี่อ้อยแดดออกแล้ว
ค่ะ
หลังจากที่เมื่อวานลุยฝนกันไปทั้งวันเลยนะพี่อ้อย พี่อ้อยขายถึงกี่โมงล่ะพี่อ้อยเมื่อวาน
ปกติค่ะ4 โมง
โอ้โห ลุยจริงๆนะครับ
เปิดแล้วก็ให้สุดเลย
ขนาดฝนตกๆนะพี่อ้อยก็ยังเปิดรอลูกค้านะครับ มาแล้วนะครับทุกคนสวัสดีนะครับ วันนี้อยู่กับร้านพี่อ้อยนะครับ Coffee Cha Cafe นะครับ อยู่กับบรรยากาศดีๆนะครับวันนี้ บรรยากาศดีจริงๆ มีลมเย็นสบายๆนะครับแดดอ่อนๆนะครับ จากฝนตกเสร็จใหม่ หน้าจอไม่มืด ลืมเปิดแสงตัวนี้ ผมก็ว่าอยู่ <laughs> ลืมเปิดแสงกล้อง เมนูเปรี้ยวหวาน
มะนาวสวยมาก
ครับ มีพี่ๆหลายๆคนนะสอบถามว่า ทำยังไงจะได้ไม่ฝืดเหมือนพี่อ้อยทำ <laughs> ชามะนาว นี่ก็ต้องลองดูพี่อ้อยดีๆนะครับพี่อ้อยทำยังไงบ้าง
มีคลิปสอนให้แล้วนี่ค่ะชามะนาว
ใช่มีคลิปสอนอยู่นะครับ
ใช่ใช่
พี่อ้อย
ลงไปให้แล้ว
ทำคลิปแนะนำอยู่ เป็นคลิปแยกเลยนะฮะ สำหรับการทำชามะนาว จริงๆเมนูนี้เนี่ยแค่ได้กลิ่นนี้ก็สดชื่นทันตาแล้วนะครับ มีกลิ่นหอม มะนาวสดๆนี่ ขาดไม่ได้นะครับเกลือ
ตัดเปรี้ยวนิดนึงนะ
<laughs> เพิ่มความกลมกล่อม โอ้ เอาไว้ในแก้วแล้วหมุนดีเลยตัวนี้
ใช่ค่ะมันเลยค่ะ
ไม่กลัวหก
มันหยดเลย
มาแล้วเสียงที่เราคุ้นเคยนะครับ
เหมือนรู้เวลา
<laughs> แต่ละวันต้องเจอ รถโฆษณา
เหมือนรู้เวลา
มพิวเตอร์ให้กับท่านนะครับ อยู่ณที่ทำการไปรษณีย์นะครับ ขอเรียนเชิญเลยนะครับ ขอเรียนเชิญเลยนะครับสำหรับท่านใดนะครับ ที่มีปัญหาด้านสายตานะครับ ไม่ว่าจะมองใกล้มองไกลไม่ชัดเจนนะครับ ต้องการที่จะมีแว่นตาไว้สวมใส่ในราคาที่สุดจะประหยัดนะครับ สำหรับแว่นตาสวมใส่ นะครับเพียง300 บาทเท่านั้นนะครับตรวจวัดสายตาด้วยระบบคอมพิวเตอร์ฟรีนะครับวันนี้นะครับทางสายตาธนาคาร อยู่ณที่ทำการไปรษณีย์นะครับขอเรียนเชิญเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสายตาสั้นสายตายาวสายตาเอียงหรือว่าสายตาบ่ชัดเจนเลยนะครับ วันนี้ครับท่านนะครับตรวจวัดสายตาด้วยระบบความดันแว่นนะครับ
50
ได้มารับศูนย์บริการตรวจวัดสายตาด้วยระบบคอมพิวเตอร์ให้กับท่านนะครับ
ขอบคุณครับ หอม
ตะกี้ยกกล้องไม่ทันนะครับพี่อ้อยไปเร็วมากเลย พอดีผมเดินไปดูช่างทำท่อนะ ด้านหลังร้านพี่อ้อยยังทำไม่เสร็จนะครับ ทางติดถนน
เมนูแนะนำนะจ๊ะ มือไม้สั่นนิดนึงนะคะวันนี้ เมื่อเช้ากินกาแฟตัวเองไป
กินกาแฟตัวเองไปมือไม้สั่นใช่ไหม
กินก่อนข้าวมื้อเช้า หิว
ครับ เมนูนี้เองนะครับนมสดสตรอเบอรี่ปั่น เมนูนี้พี่อ้อยกำลังมาแรงเลยนะครับ ลูกค้าเริ่มสั่งทานทุกวันแล้ว ใส่สตรอเบอรี่
อร่อยมากเลยนะคะ อันไหนจ๊ะ
โกโก้ปั่น
ค่ะ
หวานน้อยนะคะ
ค่ะ โอเคค่ะ
นี่ครับ
โกสั่งหวานน้อย
ร้านก๋วยเตี๋ยวคนเยอะเยอะพี่อ้อย
จ้ะ อากาศดีนะคะวันนี้
ก๋วยเตี๋ยว ใช่ อากาศแบบนี้คนชอบทานก๋วยเตี๋ยวกันครับร้านก๋วยเตี๋ยวแน่นเลยแถวนี้
พี่ออยก็จัดไปแล้วเมื่อเช้า
ร้านก๋วยเตี๋ยวพี่เอกเหมือนก๋วยเตี๋ยวสไตล์ก๋วยเตี๋ยวเรือนะพี่อ้อย
ใช่ค่ะ
เขาจะตัดผักบุ้งแบบเป็นก้อนเป็นก้อนอ่ะพอดีคำ
เหมือนถ้วยเล็กๆ20 บาท
<laughs> ใช่ครับ ก่อนซื้อเขาก็จะถามเราว่า เผ็ดได้ไหมอะไรประมาณนี้ <laughs> เพราะน้ำซุปจะมี
เผ็ดได้ตับได้
นะครับ น้ำซุปเขาจะเผ็ดมาก่อนเลย
จะเป็นร้านแบบว่าต้องชิมก่อนปรุงนะคะ ไม่งั้นลงใส่พริกป่นเข้าไปเนี่ยโอ้โห
ผมไปกินผมใส่น้ำตาลเผื่อไปเลยพี่อ้อย คนชอบกินหวานอ่ะ
หวานตัดเลยใช่ไหม
ใช่เอาหวานตัดไปเลย แต่เผ็ดแต่แบบเผ็ดเผ็ดแบบอร่อยนะพี่อ้อยเผ็ดหอมๆเลย
ใช่ค่ะ บางคนก็ชอบแบบจี๊ดๆเนาะใส่พริกป่นไปอีกหน่อยนึง
ครับ โอ้โห โกโก้หวานน้อยๆนะครับ โกโก้ปั่น สวยงาม น่าทานอีกหนึ่งแก้วนะครับ ช่วงนี้ยังติดดูป้ารัตนาอยู่พี่อ้อย
มันเดียเวลาหมอปลาแบบแย่กับแกนะคะ
<laughs> ขอบคุณครับ นี่ บดให้ใหม่ๆเลย ช่วงนี้เพลงใน TikTok นี่ ดังๆเยอะนะพี่อ้อย
ใช่ค่ะ
เช่นเพลงอะไรโกโก้วา <laughs> แล้วก็เพลงอะไรเพลงที่ติดตลกนะ ที่แบบพี่เองทุ่มคืน <laughs> เขาไม่เอาก็เขาไม่แคร์นะพี่จ๋า <laughs> นั่นเพลงตลกดีนะ
ตากล้องชอบนะคะตากล้อง
แล้วก็ล่าสุดเพลงอันนั้น เพลงโพมาอึม
อะไรนะคะ จ้ะ
ครับ
ตากล้องเราชอบนะคะ
เพลงมันตลกดี โอ้กลิ่นหอมมาเลย กาแฟสด อยากให้ดูใกล้ๆจังเลย
เอสเปรสโซ่ปั่น
หอมมากนะครับ กาแฟจะหอมเบอร์นี้
เบอร์กาแฟนี่เหรอคะ
<laughs> เบอร์5เหมือนเนื้อนะเนื้อ อะไรนะ เนื้อโค มี 5A 3A
เนื้อวากิวเหรอ
อ่าใช่ครับเนื้อวากิว แต่ก่อนไม่รู้นะนึกว่ากระดาษนะครับ 3A 4A นึกว่าขนาดกระดาษ ที่ไหนได้ขนาด
เนื้อ
เนื้อขนาดความไขมันเนื้อ ว่าแล้วที่กระนวนไม่มีขายนะครับ เนื้อ แบบเป็นร้านสเต็กอะไรกันน้อยมากเลย
คนไม่ค่อยนิยม
ใช่ ที่กระนวนส่วนใหญ่จะเป็นร้านส้มตำ
ใช่
<laughs> ส้มตำกับก๋วยเตี๋ยว
เลยแนะนำกับพี่อ้อยนี่แหละค่ะสาวกส้มตำ
ลองดูนะครับใครจะมาเปิดร้านเนื้อกิวนะ ผมนี่แหละคนแรกจะไปซื้อ
คนเดียวด้วย <laughs> คนแรกและคนเดียวด้วย
ส่วนมากที่นี่ทาน ลาบก้อยครับ
ปิ้งไก่ส้มตำ
ลาบก้อย ซอยจุ อันนี้เป็นเมนูอะไรครับพี่อ้อย
เอสเปรสโซ่ปั่นบีบจ้ะ
เอสเปรสโซ่ปั่นบีฟ สวย โอ้โห งามเกิน โรยด้วยซอสอะไรเนาะเนี่ย น้ำผึ้งหรือเปล่าไม่ใช่คาราเมลเนาะ
คาราเมล ขอบคุณค่ะ เลยเย็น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 
เอาเย็นที่ออกฟันนั่นแหละ
โอ้ดูด้านนู้นกินข้าวกัน เมามันเลยนะครับนวล
ส้มตำ สั่งน้ำส้ม
ส้มตำ ช่างนะครับ หิวข้าว มาแล้วเมนู เนสวีต้า เนสวีต้าแน่นอนนะจะเป็นเมนูปั่นนะครับ ถ้าเย็นคงไม่ได้นะครับ
เอาวางเลยนะคะ
เกือบชนแก้วพี่อ้อย เมื่อกี้ ส้มตำกับ อะไรนะลวกหอยนานั่นพี่อ้อย ไม้จิ้มจิ้มกิน
พี่กินก็ได้บรรยากาศด้วยนะน่ะ หน้าบ้านเชีย
ยืนกินปันกินบุฟเฟ่ต์แล้วกัน ดูนี่พี่อ้อยจะทำเป็น โอเลี้ยงหรือกาแฟโบราณครับ
โอเลี้ยง
อ๋อโอเลี้ยง
มือสั่นยังไม่หายนะทุกคน กินกาแฟบ่อย
วันไหนได้กินกาแฟตัวเองพี่อ้อยไปแล้วนะครับ
กินก่อนข้าวด้วย อาการก็เลยจะหนักๆหน่อยต้องกินน้ำเข้าไปเยอะ
รอดูนะพี่อ้อยจะคุยกับลูกค้ารู้เรื่องไหมตอนนี้
ๆตอนนี้มือจับเงินกับลูกค้าอย่างเงี้ยค่ะสั่น นึกว่าเจ้าเข้า
เนสวีต้า ตัวนี้ก็จะมีวิปมาอีกแล้วนะครับ เขย่าวิปละ
ทุกวันนี้บีบวิปตรงนะคะภูมิใจมาก
อย่างเซียนเลย ใครที่ได้ติดตามพี่อ้อยมานานๆจะรู้ว่าพี่อ้อยบีบวิปเป๋นะครับ เหมือนคนเสยข้าง
ปกติจะเป็นคนผมเป๋แบบ
ใช่ รอบนี้มาตรงสวยเลยนะครับนี่เนสวีต้าวิปครีมราดด้วยซอส
ภูมิใจ
คาราเมลนะครับ อันนี้พี่อ้อยตีฟองนมมาแล้ว
โอนเหรอคะ
เป็นเท่าไหร่คะ
5 6 7 8 9 95จ้า
เสร็จแล้วครับ แก้วนี้เนี่ย น่ากินมากนะครับ
เมนูเย็นเท่าไหร่คะ
25ค่ะ
เสร็จแล้ว
เนตกีตาร์กับวิ
เดี๋ยวพี่อ้อยพร้อมเสิร์ฟนะครับขอบคุณนะครับทุกคนที่รับชมนะครับ
45
ช่อง It's GOLF แล้วก็ที่ชื่นชอบร้านพี่อ้อยนะครับ Coffee Cha Cafe นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ
จ้า
สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายนะครับสวัสดีครับ ใครเปิดไลฟ์สดไว้เสียงเคาะกระดิ่ง
ไอเอไอเอ
<laughs> ขอบคุณครับ